สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านอีสานฮักแพง ทั้งช่องอีสานฮักแพง Channel ครับผม ครับมื้อนี้อีกมื้อหนึ่งเช่นเดิมเช่นเคยครับ อีสานฮักแพงสิพาพี่น้องมา ว่านปุ๋ยมื้อนี้ หลังจากว่านบ่ทันแล้วครับ ว่านแปลงใหญ่ผ่านไปเนาะครับ กะมื้อนี้มาว่าน แปลงประมาณ 4-5 ไร่ครับ นี่ครับแปลงหน้าครับ เขาสูงครับมื้อนี้ แปลงนี้เขาสูง รู้สึกว่าเขาสิ ต้นสูงว่านละลาได้ครับเนี่ยว่าน หน้าตม บ่ทันได้ใส่ดอกใส่ เป็นก็คันว่าบ่ทันได้ใส่ก็ใส่ไปแน่รอบแรก มื้อนี้ก็ มาใส่รอบสองครับ นี่ครับข้าว หอมมะลิเนาะครับหน้าปี นี่ครับปุ๋ยได้ปุ๋ยมามื้อนี้2 สอบ ใช้ถังหวานเหมือนเดิมครับ เครื่องหวาน2 สอบ เป็นยังไงบุน้ำหลายครับน้ำหลายแห้ง บ่ไหวก็ต้องไหวละ สิย่าง ถึงขั้นแท้ก่อน เนาะครับถึงขั้นหน้าก่อน วานยางถึงขั้นแท้ก่อนจังสิ ลง ไหหน้า4 ไร่ถึง5 ไร่ครับ4 ไร่7ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่า แปลงนี้ก็ถือว่าน่าพอใจอยู่ระดับหนึ่งครับ เพราะว่าทุกปีนะ หลังๆปีที่ผ่านมานั่นมัน หญ้าหลาย เป็นหญ้าข้าวนก หญ้าข้าวนกเนาะครับ หลายสีครับเป็นสีชมพูสีขาว เขาบ่ได้เลย ธรรมดาสิได้เขาแต่บ่ได้เขาเลย มาปีนี้แก่โตไหมหลังจากน้ำท่วมแล้ว ปีที่ผ่านมาน้ำท่วม ปีนี้ก็มาแก่โตอีกรอบครับ ทำหน้าตมมา2 ปีนี้แหละ คาดว่าหญ้าคงสิบ่หลายคือ ปีก่อนๆที่ผ่านมา ครับ เอาปุ๋ยใส่ถัง เริ่มว่านกันแล้วครับ นี่ครับปุ๋ยที่ ต้องใส่ว่านในมือนี่ สองสูตรสองแบบไปเลย เอาผสมใส่กันไปนี่ละ มื้อนี้ก็บรรยากาศดีครับคือกันครับมื้อนี้ บรรยากาศดีมากเลย ฝนตกครับฝนตกซุมื้อ เดือนกันยายนนี่ บรรยากาศ บ่ไข่ล่มครับ แต่ว่าบ่แดด แดดพออ่อนๆนี่แหละ เอาวะนี่ เป็นบรรยากาศที่อบอ้าว คาดว่ามื้อนี้ก็ต้องตกอยู่แล้วล่ะครับตกซุมื้อ มื้อวานมาก็ตกคือกัน ครับได้ถังหนึ่งแล้ว นี่ครับแปลงหน้าที่สิหว่านในมื้อนี้ สูงครับเขาสูงกว่ากันเท่ เขายืดน้ำให้เขางามกับบ่หูกันครับ ว่านะ วิ่งว่อนว่าตอนเจียวอย่าล้มเด้อครับเด้อ เจ้าเมียโคศพก็ได้ อย่าล้มอย่านอนเด้อ ครับ เดี๋ยวไปหว่านก่อนนะครับ ใส่ถังเรียบร้อยแล้ว ครับ พี่น้อง หว่านข้าวหว่านปุ๋ยครับ ถือว่าเสร็จเนาะครับ ในมื้อนี้ ในปีนี้ ในรอบปีนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ คลิปนี้วิดีโอนี้ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ครับ ทางช่องอีสานฮักแพงแชนแนล บรรยากาศแบบบ้านๆ นะครับ สุดท้ายนี้อีสานฮักแพงกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บรรยากาศ ท้องฟ้าสวยๆครับ เก็บภาพบรรยากาศท้องฟ้าสวยๆพี่น้องเบิ่ง สำหรับ คนที่ชอบนะครับชอบบรรยากาศ ท้องทุ่งนา บรรยากาศ ช่วงกลางวัน แดดอ่อนๆนะครับ ทุ่งไร่ทุ่งนา ทางช่องอีสานฮักแพง Channel ครับ